การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอพีรพัฒน์นะครับ นักชกในดวงใจ นักชกในดวงใจมาชื่นชอบมาแชมเปี้ยน
แข้งซ้ายครับ
จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02800 020160000 หรือว่าที่ไลน์แอดที
การสายยันก็พยายามจะกระตุ้นให้ทั้งคู่นั้นออก
คนละแข้งคนละแข้ง อ๋อนี่ครับมาโอ้โหโดนเกี่ยวล้มลงไปครับศิวรา
เตะเจาะยางเนี่ยโอ้ศิวราชโดนไปเยอะเหมือนกันเอาแข้งขวาเกี่ยวได้ก็มีขวาคืนโอ้ลีลาการชกคล้ายกันเลยนะครับมวยคู่นี้ดู
จากแอนตาซินเหมือนเดิมเลยครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยโอ้ยแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับเกิดแผลแตกหารับทันทีเข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับ
โดยเฉพาะลูกลำตัวนี่เอาแล้วครับ คืนแบบนี้หนักๆแล้วก็มีแข้งขวาด้วยโอ้โหเพชรอุบลก็มีศอกนะครับคอยบวกอยู่ตลอดเอาละครับโอกาสที่จะไม่ครบ5ยกก็มีนะครับชกกันแบบนี้ครับ
โอ้ยกที่แล้วยังถอยอยู่ครับยกนี้มาขยับเด้อโอ้โหอย่างที่พี่อาลีพูดเลยครับ ข่าวที่แล้วก็ ต่อยลำตัวได้อาการเหมือนกันนะครับยก5ของศิวราชนะครับแต่วันนี้ต่อยล่อเอานี่ครับจุกเสียดแน่นเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเข้าไปขอโทษขอโพยสงสัยไปดมด้วยว่าเริ่มเหม็นเปรี้ยวแล้ว <laughs> นี่ครับมาเรียบร้อยครับยก3 1 นาที